มาแล้วเราก็มาถึงในเรื่องของเซตที่เท่ากันและเทียบเท่ากันนะคะ ถึงชื่อมันจะคล้ายๆกันแต่ความหมายต่างกันเลย อ่า เรามาดูที่เซตที่เท่ากันก่อน เซตที่เท่ากันน่ะจะหมายความว่าสมมุติว่าพี่ปาให้เซต A เท่ากับเซต B สมาชิกทุกตัวของเซต A จะมีอยู่ในเซต B เช่นเดียวกับสมาชิกทุกตัวในเซต B ต้องมีอยู่ในเซต A เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ถ้าเกิดแบบพูดแล้วแบบมีความงงๆเล็กน้อย มาอย่างบรรทัดแรกค่ะ ถ้าเกิดสังเกตเห็น จะเห็นว่าเลขหนึ่งในฝั่งซ้าย ก็จะมีเลขหนึ่งในฝั่งขวา ในเซตฝั่งขวา เลขสองในฝั่งในเซตฝั่งซ้าย ก็จะมีเลขสองในเซตฝั่งขวา เช่นเดียวกับเลขสามค่ะ มีซ้ายแล้วก็ต้องมีขวาแบบนี้ อันนี้คือเท่ากัน อ่ะ ในขณะที่บรรทัดที่สอง จะสังเกตว่าฝั่งซ้ายมีสาม ฝั่งขวาก็มีสาม ถึงจะตำแหน่งเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดตัวเลขทุกตัวมีเหมือนกัน ถือว่าเท่ากันเสมอ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็ เก้า เก้า โอเคนะ อ่ะ ถัดไป อ้าว พี่ปา ทำไมเซตอันแรกถึงมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม มันเท่ากับเซตอันที่สอง สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง และยังเท่ากับเซตอันที่สามด้วย หนึ่ง สอง สาม เราจะพิจารณาสมาชิกข้างในเป็นหลัก สมมติว่าเนี้ยมีหนึ่ง ทุกตัวถือว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งหมดเลย มันเลยมี ถ้าเกิดมันมีอยู่ เออ เซตที่สอง เลขหนึ่งอยู่สองตัว ก็ถือว่าเท่ากัน เพราะว่ามันมีหนึ่งอยู่ข้างใน หรือเหลือเพียงแค่หนึ่งตัวก็ถือว่าเท่ากัน เข้าใจเนาะ สอง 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 แล้วก็มีเลขสองตรงนี้ และสุดท้าย สาม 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 เห็นปะ คือยังไงอะ ถึงจำนวนเลขมันซ้ำเยอะก็จริง แต่ว่าพอเราย่อยตัดตัวเลขที่ซ้ำออก ทุกตัวมันก็ทุกเซตมันก็จะเท่ากัน อ่ะ แล้วมาดูตัวอย่างเซตที่ไม่เท่ากันมั่ง อย่างเซตที่ไม่เท่ากันค่ะ <coughs> พี่ปาไปหาอันที่มันมีเหมือนกันก่อน ตัวที่มันมีเหมือนกันคือเลขสอง สาม สี่ แต่ว่าตัวที่มีไม่เหมือนกันคือฝั่งซ้ายมีหนึ่ง ฝั่งขวาไม่มีหนึ่ง ฝั่งขวามีห้า ฝั่งซ้ายไม่มีห้า อันนี้ก็ถือว่าเซตสองเซตนี้ไม่เท่ากันแล้ว เข้าใจปะ ต้องมีจำนวนทุกตัวเลขต้องมีอยู่ทั้งสองอัน ห้ามแบบห้ามเกินไปหรือขาดไป อย่างอันนี้ค่ะ บรรทัดที่สอง <coughs> เซตฝั่งซ้ายอ่ะ คือเซตที่มีศูนย์เป็นสมาชิก แต่เซตฝั่งขวาคือเซตว่าง เซตว่างหมายความว่าข้างในไม่มีสมาชิกอยู่เลย มันเลยไม่เท่ากัน ตัวอย่างสุดท้าย เซตฝั่งซ้ายมีหนึ่งเป็นสมาชิก แต่เซตฝั่งขวาถึงตัวเลขจะเหมือนกัน แต่สมาชิกของมันไม่ใช่หนึ่งนะคะ สมาชิกของมันคือเซตหนึ่ง คือมันเป็นเซตซ้อนเซต มันเลยไม่เท่ากัน เข้าใจเนาะ อ่ะ เรามาดูเซตที่เทียบเท่ากันมั่ง เซตที่เทียบเท่ากันค่ะ เราจะใช้แทนด้วยสัญลักษณ์ตัวขีดลูกศรแบบนี้ หมายถึงสมาชิกในเซต A และเซต B สมในกันชนิดหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ พูดอาจจะดูยากแบบหนูยังจำไม่ได้เลยว่าสมในคืออะไรหนึ่งต่อหนึ่งคืออะไร เอาเป็นว่าถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆคือสมาชิกเซต A จะต้องเท่า เอ้ยไม่ใช่ จำนวนสมาชิก พี่ปาลืมพูดจำนวนไป จำนวนสมาชิกในเซต A จะต้องเท่ากับจำนวนสมาชิกในเซต B ถึงจะเท่ากัน อย่าง อืม ฝั่งซ้ายค่ะ ไหนลองมานับดูซิว่ามีสมาชิกกี่ตัว มี หนึ่ง สอง สาม มีสมาชิกสามตัว n เลยเท่ากับสาม ฝั่งขวามั่งมี A B C สมาชิกก็มีสามตัว n เท่ากับสาม เห็นปะ อันนี้เราจะพิจารณาจำนวนสมาชิกเป็นหลัก ดังนั้นอันนี้ค่ะ เลยเป็นเซตที่เทียบเท่ากัน โอเคนะ ถัดไป เออบรรทัดที่สอง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า มีสมาชิกห้าตัว ในขณะที่ฝั่งขวามี สอง สี่ หก แปด สิบ ก็มีจำนวนสมาชิกห้าตัว มันก็เลยเทียบเท่ากัน แล้วเรามาดูตรงตอนที่เขาอืมไม่เทียบเท่ากันมั่ง ฝั่งซ้ายค่ะ มี A B C สมาชิกมีสามตัว n เท่ากับสาม แต่ฝั่งขวา สมาชิกไม่ได้มีสามตัวนะ สมาชิกตัวแรกคือเซตที่มี A และ B อยู่ข้างในเซต อันเนี้ยคือตัวที่หนึ่ง มันซ้อนเซตอยู่ด้วยไง มันถือว่าเป็นก้อนเดียวกัน โดนมัดรวมกัน แล้ว C เป็นตัวที่สอง อันเนี้ย <coughs> n เท่ากับสอง เราเลยถือว่าสองเซตนี้ไม่สมในกัน ก็ขีดเป็นลูกศรแล้วก็ขีดค่าไปเลย ก็ถือว่าไม่สมใน อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่าค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าถ้า A เท่ากับเซตที่มีหนึ่งเป็นสมาชิก และ B เท่ากับเซตที่มี x เป็นสมาชิก โดยที่ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง แล้ว A เท่ากับ B อันนี้ถูกหรือผิด อืม ก่อนอื่นนะ เราต้องหาก่อนว่า x กำลังสองเท่ากับหนึ่งเนี้ย x มีค่าเท่ากับอะไรได้บ้าง เราอ่ะจะสามารถหาค่า x เออ โดยการที่เราอ่ะไปถอดแบบไปใส่ square root ถึงจะได้ x ตัวเดียว root x กำลังสองเท่ากับ root หนึ่ง x เลยมีค่าเท่ากับเลขอะไรคูณกันบ้างนะ ได้เท่ากับหนึ่ง มีทั้งหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณกันสองตัว และอีกตัวหนึ่งด้วยคือลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง ดังนั้น x เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่ง พี่ปาเลยเขียนเซต B เป็นแบบแจกแจงสมาชิกเลยเป็นลบหนึ่งกับหนึ่งจะเขียน แบบเรียงลำดับจากน้อยไปมากก็ได้หรือว่าหนึ่งลบหนึ่งก็ได้แล้วแต่แต่อันนี้แบบพี่ปาชอบ ทำให้มันสวยก็คือเขียนเรียงลำดับจากน้อยไปมาก คราวนี้ค่ะถ้าเกิด A สมาชิกข้างในมีแค่หนึ่ง B สมาชิกข้างในมีลบหนึ่งกับหนึ่ง สองตัวนี้ถือว่าเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าถ้าเกิดเท่ากันก็คือมันเหมือนคล้ายๆแบบเป็นเซตเดียวกันเลยถึงจะเท่ากันข้างในต้องเหมือนกันเป๊ะๆเข้าใจเนาะ ดังนั้นอันนี้ถือว่า A ไม่เท่ากับ B ผิด ข้อสองถ้า A เท่ากับ B แล้ว A เทียบเท่ากับ B A เท่ากับ B พี่ปาบอกว่า สมาชิกข้างใน ถึงอ่ะสมมติว่าพี่ปายกตัวอย่างอันนี้มา เอ่อตัวสุดท้ายที่มันดูน่างงที่สุด สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ เอ่อก้อนด้านขวานี้นะโอเคปะ อ่ะ ถ้า A เท่ากับ B ถือแล้ว A เทียบเท่ากับ B พี่ปาบอกว่า A เท่ากับ B คือสมาชิกข้างในต้องเหมือนกันเป๊ะๆเทียบเท่ากันคือจำนวนสมาชิกต้องเท่ากัน ดังนั้นค่ะถ้าเกิดเจอแบบนี้แล้วดูงง คือสมาชิกข้างในอ่ะถึงจะมีซ้ำก็ถือว่ามีสองเป็นสมาชิกแล้วอารมณ์แบบ เออ มี อารมณ์เหมือนแบบหนูใส่ชื่อเพื่อนซ้ำลงไปอ่ะก็ถือว่าคนนั้นอ่ะก็เป็นสมาชิกของเซตนี้แล้วดังนั้นถ้าเกิดพี่ปาย่อยแบบไม่เขียนชื่อซ้ำพี่ปาจะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม ในเซตฝั่งซ้ายก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ในเซตฝั่งขวา ดังนั้นถ้าเกิด A เท่ากับ B แล้ว A ก็เทียบเท่ากับ B เพราะว่าจำนวนสมาชิกเท่ากันถือว่า เออข้อที่สอง ข้อความนั้นถูกต้อง อ่ะข้อสามค่ะเซตอนันต์ทุกเซตเทียบเท่ากันเซตอนันต์คืออะไรจำได้ไหม เซตอนันต์คือเซตที่เราบอกจำนวนสมาชิกไม่ได้เพราะว่าจำนวนสมาชิกมีมากมายก่ายกองเขียนเป็น infinity คุ้นๆเนาะถ้าเกิดพี่ปามาบอกว่าเซตอนันต์ทุกเซตเทียบเท่ากันเราอะไม่สามารถบอกค่าของ infinity ได้เลยว่าจำนวนสมาชิกข้างในมีกี่ตัวพี่ปาเคยไล่ถามเด็กเด็กๆคิดว่าจำนวนสมาชิกเอ้ยไม่ใช่เด็กๆคิดว่าเออไอตัว infinity อะเลขที่มากที่สุดคืออะไรแต่ละคนบอกไม่เหมือนกันเลยค่ะบางคนก็บอกร้อยล้านบางคนก็บอกล้านล้านบางคนก็บอกล้าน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 โอ้โหเหมือนขิงกันว่าใครพูดเยอะกว่ากันแค่นั้นอะ <laughs> ดังนั้นถ้าเกิดจะมาถามว่าเซตอนันต์ทุกเซตเทียบเท่ากันหรือเปล่าเราจะบอกว่าไม่สามารถบอกได้จะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะก็คือมันไม่เทียบเท่ากัน เพราะว่าอย่างที่บอกอะเราไม่รู้เลยว่าตัวเลขข้างในมันมีกี่ตัว แล้วค่านี้มันจะมีเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยจะไปสิ้นสุดตรงไหน เช่นเดียวกับอีกตัวหนึ่ง เราก็เลยแบบบอกไม่ได้ว่าแล้วจำนวนมันมีเท่าไหร่จำนวนบอกไม่ได้แล้ว ก็ไปตัดสินเขาได้ยังไงว่ามันเทียบเท่ากันใช่ปะอ่ะโอเค ดังนั้นเดี๋ยวในเอ่อคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพวก subset universe อะไรพวกนี้กัน สวัสดีจ้า